ประเด็น ที่ นักทุนถาม ก็คงเป็นประเด็นที่ เรื่องของ ธนาคารพี่เปียกมองไงฮะ ทิศทางของกลุ่มธนาคารเพราะว่า นักวิเคราะห์อะไรต่างๆก็เริ่มมีบทวิเคราะห์ออกมาบอกว่าเอ๊ะมัน น่าจะมีดาวไซด์พอสมควรเรื่องของ ดอกเบี้ยขาลงด้วยประมาณหนึ่งแล้วก็ งบไม่ค่อยดีอะไรประมาณนี้พี่เปียกมองไงครับ
มันขึ้นอยู่กับว่าใคร มาเป็นผู้ว่าธปท.
อืมครับ
ถ้าเป็นคนจากธนาคารออมสินน่าจะลดดอกเบี้ย
อืม
ถ้าเป็นคนจากแบงก์ชาติอาจจะชะลอการลดดอกเบี้ยอันนี้ผมยังตอบไม่ได้
ครับ
แต่ว่าถามว่าเทรนด์แนวโน้มมันเป็นยังไงก็ต้องลดดอกเบี้ยแหละ
อืม อืม
เพราะเศรษฐกิจหลังจากโดยเฉพาะเรื่องภาษีทำเราไม่รู้ตัวเลขเท่าไหร่นะถ้ามา30จริงนี่ จะต้องนั่งพิจารณาการละเอียดพอสมควร
อืม
เมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ยกลุ่มธนาคารจึงไม่น่าสนใจ
สมมุติว่าก็อย่างที่คุณแบงค์ให้ข้อมูลเมื่อกี้ครับว่า คือหลายท่านที่เห็นตาราง ปันผลของคุณแบงค์เนี่ยจะเห็นว่ากลุ่มธนาคารเยอะนะครับเยอะ ทั้งชุด A เนี่ยอย่าง SCB เนี่ยอย่างชุด A อย่างเงี้ยฮะนะฮะมี SCB นะฮะ มีBBL นะครับ มี KBank นะฮะซึ่งแต่ละตัวนี้ก็เรียกว่าปันผลค่อนข้างดีแม้แต่ราคาแถวแถวเนี้ย ปันผลก็ค่อนข้างดีนะฮะแล้วใส่ปันผลเข้าไปเนี่ยก็จะออกว่าค่อนข้างดี แต่ว่า เราไม่ได้ให้ลูกค้าหรือว่าไม่ได้ให้นักทุนเนี่ยเข้าลงทุนในจังหวะอย่างนี้ นะซึ่งจริงๆแล้วผมกับพี่เปียกทีมงานพวกเราเนี่ยก็ ดูไว้อยู่นะฮะว่าจังหวะการซื้อมันต้องต่ำกว่านี้ประมาณนี้ นะเราก็เลยรออันนี้คือเหตุผลนะที่เราเห็นอันนี้เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะแต่ว่าทิศทางทั่วโลกนะพี่เปียกนะ มัน
ใช่ครับ
เป็นการลดดอกเบี้ยมากกว่า มันคือทิศทางดอกเบี้ยขาขึ้นนี่ไม่ใช่แน่ ไม่ใช่แน่
ไม่ใช่
ใช่ครับก็น่าจะเป็น อย่างธนาคารเราคิดว่ามันน่าจะทรงตัวหรือ ดาวเกรดลงประมาณหนึ่งสำหรับเรื่องกำไรนะคิดว่าอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าทิสโก้ไม่ได้โดดเด่นมากนะทิสโก้เดียว
เราก็เลยคิดว่า ครับนะอันนี้คือชุด A เนี่ย SCB KBank BBL ก็มันก็เป็นการปรับฐานทั้งสิ้นนะฮะคือไม่มีตัวไหนเป็นขาขึ้นนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ที่ประกาศงบออกมาวันนี้คือทิสโก้นะครับพี่เปียก
ใช่ครับ
ผมก็คุยกันหลายครั้งนี่ฮะแท่งแดงๆอย่างเงี้ยมาแล้ว
ใช่ครับ
นะแต่ว่าเราไม่ได้สนใจราคานี้เราก็ต่ำๆเลยอย่างเงี้ยนะฮะวิธีคิดคืออย่างเงี้ยฮะ ขีดไว้อยู่แถวเนี้ยครับถ้าลงมาก็เราก็มองเรื่องปันผลละ นะวิธีนั้นนักทุนนะดูจังหวะซื้อจังหวะเข้าซื้อนะ แต่มันสอดคล้องกับเรื่องของ รอบหุ้นด้วยนะครับสอดคล้องกับเรื่องของทิศทาง ของธุรกิจนั้นด้วยนะครับแล้วก็ สอดคล้องกับอัตราเงินปันผลณราคานั้นนะครับเวลาคิดนะ ก็ครั้งหนึ่งก็หลายๆตัวก็เป็นแบบนี้ งั้นก็คำแนะนำพี่เปียกสรุปก็คือว่าดูไปก่อนอีกสักนิดนะพี่เปียก
ครับเดี๋ยวใต้จังหวะซื้อผมจะแจ้งอีกทีนึงแต่ตอนนี้แบงก์ยังซื้อไม่ได้
ครับ
ธนาคารยัง
เดี๋ยวรอประกาศงบอะไรว่ากันไปก่อน
ตก แรงๆเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีนึงตกมาแรงๆในระดับ
ครับ ครับ ครับ
ให้แนวรับ